พระมหาชนกกับวานิชตั้งหลายขึ้นเรือออกไป หมายจักเถิงสุวรรณภูมิ ล่องไปได้เจ็ดวันข้ามน้ำมาเจ็ดคืน มหาสมุทรกลายเป็นลมเป็นคลื่นหอบเรือขึ้นยอ โอ้ละเอยพ่อแก้วมหามณี จักตายไปบัดเดี๋ยวนี้ก็ว่าจะมีชีวิตสืบไป แต่ว่าพุทธเทวดาตั้งหลายขอให้พ้นอันตรายไปบัดเดี๋ยวนี้ เป็นภัย ตั้งใด ว่ายไป จักบ่หูตาฟัง อดสา พยายามเจ้าหันคนงามประโยชน์ใด
ดูก่อนเทวดา เราไตร่ตรองถึงปฏิปทาแห่งโลก และอานิสงส์แห่งความเพียร เพราะฉะนั้นถึงจะมองไม่เห็นฝั่ง เราก็ต้องพยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร
ความเพียรนี้ เป็นกลไกขั้นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศ แม้พระองค์เอง ก็ทรงตั้งมั่นอยู่ในความเพียร เพื่อให้ประเทศได้มีการพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง พระองค์ ทรงเพียรที่จะให้ความรักความห่วงใยพสกนิกรของพระองค์ ทรงเพียรที่จะให้มีการพัฒนาความเป็นอยู่ของคนไทยให้ดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติต่อไป ทรงเพียรให้ก่อเกิดความสมัครสมานสามัคคีในทุกหมู่เหล่าชาวไทย ทรงเพียรที่จะให้มีการพัฒนาเศรษฐกิจ รวมทั้ง ทรงเพียรที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ตลอดไป ชั่วกาลนาน
สาย สาย กระแส น้ำ เย็นสาย สายสาย คือสายไหม ผูกมัน มวลหมู่ ประชา ไทย ปัน ผู ปอ หนึ่ง ปันผูกป้อลูกนะ มโน นัง
สิบนิ้ว วางคิ้วลงก้มกราบพระเมตตา ที่ซึมซา ซับสวงทุกปวงชน หกสิบปี แผ่พระบารมีถึงปวงชน น้ำพระทัย ที่เปี่ยมล้น ด้วยความฮักและความห่วงใย ด้วยพระ ปณิธาน แห่งองค์ ท่านไทย ที่ทรงหวัง คือคนไทย ผู้คนได้กินดีอยู่ดี หกสิบปี ผ่านพ้นผู้คนได้ประจักษ์ เพราะพระองค์ ผู้เป็นที่ฮัก ไทยรุ่งเรืองมาถึงเดี๋ยวนี้ สา ซับสวงทุกปวงชน หก สิบปี แผ่พระบารมีถึงปวงชน น้ำพระทัย ที่เปี่ยมล้น ด้วยความฮักและความห่วงใย ด้วยพระ ปณิธาน แห่งองค์ ท่านไทย ที่ทรงหวัง เพื่อคนไทย ผู้คนได้กินดีอยู่ดี หกสิบปี ผ่านพ้นผู้คนได้ประจักษ์ เพราะพระองค์ผู้เป็นที่ฮัก ไทยรุ่งเรืองมาถึงเดี๋ยวนี้ หมู่เฮาซาบซึ้งใน พระมหากรุณาธิคุณ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน
ค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือจากทุกท่านนะคะ